สุขใจปลดล็อกกับดรสุขใจมาแล้วครับ วันนี้ผมมีเรื่องของการทานวิตามินที่ถูกต้องมาฝากกันครับ เพราะในปัจจุบันการทานวิตามินนับเป็นเรื่องที่ผู้คนสมัยนี้ให้ความสนใจกันมากพอสมควรเลยนะครับ และคุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่าการทานวิตามินที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไร วิตามินคือสารอาหารสำคัญทำหน้าที่เป็นตัวช่วยให้สารอาหารต่างๆ คือคาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีน และเกลือแร่ให้ทำงานได้อย่างราบรื่น วิตามินแบ่งตามคุณสมบัติได้เป็นสองชนิดคือ หนึ่ง วิตามินที่ละลายในไขมัน คือวิตามินกลุ่ม เอ ดี อี เค วิตามินกลุ่มนี้มีคุณสมบัติทนต่อความร้อนจากการหุงต้ม และจะถูกดูดซึมร่วมกับอาหารไขมันอื่นๆเข้าสู่ร่างกาย และหากรับประทานมากเกินไป จะถูกสะสมที่ตับและเนื้อเยื่อไขมัน ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะพิษจากวิตามินได้ และวิตามินกลุ่มนี้ควรรับประทานหลังอาหาร และกลุ่มที่สองคือ วิตามินที่ละลายในน้ำ ก็คือวิตามินกลุ่ม บี และ ซี ซึ่งมีคุณสมบัติละลายในน้ำได้ดี และวิตามินในกลุ่มนี้มักจะสลายตัวด้วยความร้อน และถูกขับออกทางปัสสาวะ เห็นกระบวนการทำงานของวิตามินแล้ว ก็สรุปได้ง่ายๆเลยนะครับว่า หากเราทานวิตามินกลุ่ม เอ ดี อี เค นั้นมากเกินไป ก็จะเป็นอันตรายต่อตับ เพราะถูกขับออกมาไม่หมด จึงเกิดการสะสมที่ตับและเนื้อเยื่อ ส่วนวิตามินกลุ่ม บี และ ซี นั้น เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ และการขับออกของวิตามินนั้นก็จะออกมาทางปัสสาวะนั่นเอง แต่อย่างไรก็ดี หากทานวิตามินมากเกินความจำเป็น ก็จะส่งผลกระทบต่อร่างกายเช่นกัน ดังนั้นก็ควรทานแต่พอดีนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมดรสุขใจต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ